เตาเขาเลิกกันเถอะฟังเลยเตามาตรฐานของผู้หญิงทั่วไปแล้วนะเขามักผู้ชายอยู่ที่4อย่างรอรวยเก่งเรือกอย่างหนึ่งเดยนี่คือไอ้โลเบอร์เสือผู้หญิงหมาน้อยยังติดนุมเม่ไว้แก ยังติดหยาอ่อนมาหอนกระย้อนติดเซือแต่หัวใจของน้องเติ้งสิติดฮอดแอลเบิร์ตยูบหนงพวกเราเห็นเบี้บวันเดียวกันเดี๋ยวนี้ไอ้มีโปรเจกต์หนึ่งใคยอยากถ่ายเจ้าถ่ายสรารกาดีซีวิตจริงของผู้หญิงคนหนึ่งเราเซ็งได้เทินไปเหียนต่ออยู่ต่างประเทศแต่เราบอกไปบริษัทคงขอยโหาเพาาด็ดสารกดีมันยากใส่เวลาโดนและเงินกะ น้อยเดียวแต่สลักดีตัวนี้เฮาไม่งบหผายสองเซนดอลลาร์ได้มีตำแหน่งเป็นรางวัลถ้าผู้ได้เหตุสำเร็จขอชี้แต้งต่างให้เป็นหัวหน้าครีเอทีฟสิเหตุเป็นทีมสี่สายเดียวเห็ุจะเล่นก็ได้ให้มันสำเร็จทีเทปไปได้วมันอยกระเป๋าไอ้จุ้ยิงเขาคุมตัดสรยเปล้ยเนอแต่ย่าแหงเลยได้ เอาพอเลือดยิ้มดีดูดูจุกเงือกไก่แท้เงือกไก่ปนั้นเลือดกูยิ้มเราตีนี่นะจอยจังซี่นะเอ้าเห็นบอเนื้อสำนีกับเขดีเขียวอ่อนเลือดยิ้มหน่อยนึงไม่งั้นค่อยคืนบอได้จังทีมเตาไอโรเบิร์ตคือว่างานที่เป็นไปกูได้หรอใจอันนะเนาะผู้ยิงทุกคนนะ ขอยอมเห็ดทุกอย่างเพื่อคนที่ขอหักแต่คันเราหักตัวเราก็ต้องยอมเห็ดเพื่อตัวจากผู้กำกับฮะอีเซียปซิฟิ <c oughs> กเผื่อไกลอีกทั้งงามทั้งใจดีนางฟ้าเห็นเ <c oughs> ห็นหงมากซูดขาโตกับหัวไก่แซบซูดมาเต่าเรามากินตับกินไต <c oughs> สุกกินเพื่อซานแซบนะจงไม่แต่ตีน,นี่เลยให้กูกิน พงหามเตาค่อยตัวเจ้าเขาหักกัน29มิถุนาในโรงภาพ,พยนตร์